สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำวันนี้วันที่ แปด เดือน December นะคะ วันนี้พามาดูที่ Time Frame Daily นะคะ กรอบราคาของ Daily นั้นอยู่ระหว่าง หนึ่งแปดศูนย์เก้าจุดแปดเก้า กับ หนึ่งเจ็ดหกห้าจุดเจ็ดห้า นะคะ ซึ่งความกว้างของกรอบนี้อยู่ที่ประมาณ สี่พันสี่ร้อย กว่าจุดนะคะ แล้วก็เทรนของ Time Frame Daily เองนะ ตอนนี้turn มาเป็นขาขึ้นแล้วเนาะ เพราะว่าเขาปีนขึ้นมาอยู่เหนือ แอล เอ็ม เอ สองร้อย นะคะ แต่ว่าดูเหมือนจะติด resistance สำคัญบริเวณนี้ที่ หนึ่งแปดศูนย์เก้า นะคะ ราคามีการหดตัวกลับลงมานะ ติดกรอบล่างอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดหกห้าจุดเจ็ดห้า นะคะ แล้วก็มีการเหมือนกับว่า กลับขึ้นมาเนี่ยอยู่ตรงกลางกรอบ Daily อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นมุมมองนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าข้างบนมี red dot ข้างล่าง blue dot ยังไม่มาเนี่ยก็หมายความว่า จริงๆแล้วถ้าแรงขายฟื้นบ้างเนี่ยเขามีโอกาสที่จะกลับตัวลงมาทดสอบ หนึ่งเจ็ดหกห้าจุดเจ็ดห้า นะคะ แต่อันนี้มันเป็นมุมมองใหญ่ของ Frame Daily นะคะ แล้วก็ความเป็นไปได้ของวันนี้ก็คือว่า เอ่อแรงซื้อแรงขายไม่มีทั้งคู่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสเป็นเหมือนกับเมื่อวานได้นะ คือเป็นลักษณะ sideway นะคะแล้วก็เมื่อวานเราลุ้นเป็น sideway ดันขึ้นเนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูที่ time frame สี่ชั่วโมงเมื่อวาน เมื่อวานเราลุ้นให้เขาขึ้นไป test กรอบบนของ resistance สี่ชั่วโมงนะคะ เมื่อวานอยู่ที่บริเวณ หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ นะคะ test เรียบร้อย แล้วก็ราคานะคะมีการพยายามปรับตัวแหลมขึ้นไป test level ถัดไปของ resistance นะคะ จริงๆ เมื่อวาน resistance อยู่บริเวณนี้ แต่เขาก็เลยขึ้นไประดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ เมื่อวาน resistance สำคัญอยู่บริเวณ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ถึงแปดหก นะคะ แต่แหลมขึ้นไปถึง เก้าสิบ และสุดระยะสวิงเมื่อวานรายวันอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดเก้าห้า นะคะ ก็ยังไม่ถึงซะทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นวันนี้มันปรับใหม่นะคะว่ากรอบ สี่ ชั่วโมงเนี่ย ด้านบนจะหยุดอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์จุดสี่สี่ ด้านล่างอยู่ที่บริเวณ หนึ่งเจ็ดหกเจ็ดจุดสองศูนย์ Red Dot มาแล้วนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการทำให้ชะลอในการขึ้นหรือว่าจะกดราคาลงนั้นขึ้นอยู่กับแรงซื้อแรงขาย time frame นี้นะ ก็คือ สัญญาณนี้มาแต่ว่ารอการสนับสนุนจากแรงขายต้องฟื้นนะคะ ราคาถึงจะมีโอกาสที่จะปรับตัวลงมา test กรอบล่างของ time frame สี่ชั่วโมงได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าแรงขายไม่มานะคะราคามีโอกาสที่จะ test ซ้ำด้านบน หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ หรือว่าอาจจะปรับตัวสูงขึ้นมากกว่านี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นในเคสที่สองเนี่ยเลเวลถัดไปของ resistance สำคัญก็ยังเป็นตรงนี้อยู่นะ หนึ่งเจ็ดเก้าห้า ที่เป็น ตัวของสุดระยะเมื่อวานนะครับ แล้วก็เลเวลถัดมานะคะของ resistance สำคัญนะคะ คือตรงนี้ หนึ่งแปดศูนย์สาม นะคะ แล้วก็กรอบบนของ daily ที่ หนึ่งแปดศูนย์เก้า วันนี้สุดระยะสวิงรายวันเนี่ยอยู่ที่บริเวณ หนึ่งแปดหนึ่งสอง นะคะ โอเค ทีนี้เห็นแล้วล่ะว่าราคามันปีนขึ้นมาเหนือ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อีกรอบหนึ่ง แต่ทุกคนจำโครงสร้างนี้ได้ใช่ไหมที่เราบอกว่าถ้ามันทำโครงสร้างนี้แล้วมันทำสำเร็จมันมีโอกาสที่จะเป็น turn เป็นขาลงได้ใน time frame สี่ชั่วโมงนะคะ แล้วก็มันก็ทำลายฝันของเราไปแล้วตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โครงสร้างนี้นะคะก็คือราคาขึ้นไปติดอยู่ resistance สำคัญ และมีการเขาเรียกว่าตัวของราคาเนี่ยเหมือนกับ retract กลับลงมานะครับ แล้วมาสัมผัสบริเวณนี้พอดีเลยนะครับ ฟิโบนัชชี ยี่สิบสามจุดหก มา test บริเวณนี้พอดีแล้วมีการ rebound ตัวกลับนะครับ ถ้าเป็นทรงนี้คือเขามีโอกาสที่จะสร้างกรอบราคาบนนั่นเองนะคะ แล้วถ้าราคาบนของเขาเนี่ยไม่ไม่ปรับตัวขึ้นสูงเหนือบริเวณนี้ คือถ้าถ้าถ้าจะเด้งขึ้นจริงๆก็อย่าเกินบริเวณนี้ หนึ่งแปดศูนย์สาม นะคะ ถ้าราคายังเป็นโครงสร้างนี้ได้เนี่ย หมายถึงว่าเออพยายามขึ้นไป test แล้วก็ไม่ไม่สามารถผ่านบริเวณนี้ได้ โครงสร้างการกลับตัวเป็นขาลงของราคาทองคำถึงจะ confirm การเกิดขึ้นนะ แต่ถ้ามันเลยบริเวณนี้หรือว่า test resistance เดิมหรือว่าไปสุดระยะเนี่ยคือโครงสร้างนี้จะเสียนะคะ มันก็ทำ new high ใหม่นั่นเองนะคะ โอเค เป็นอันเข้าใจราคาทองคำเนาะ ตามโครงสร้างของ สี่ ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้มีความเป็นไปได้แบบนี้นั่นเองนะคะ แต่ว่ายังกดไม่ลงนะ ถ้าดูสภาพปัจจุบันของ time frame สี่ ชั่วโมงเอง ตอนนี้แรงขายยังไม่มานะคะ แรงซื้อกับแรงขายนี้ยังไม่มา เพราะฉะนั้นถ้าดูที่ สี่ ชั่วโมงตอนนี้ support ที่อยู่ใกล้ๆของเขาก็คือบริเวณของ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นี่ละจ้าแถวเอ่อหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าถึงหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่นะทำไมถึงบอกเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าก็เป็นกรอบบนของรั้วประมาณนี้ เจ็ดสี่ก็เป็นกรอบล่างของรั้วประมาณนี้ โอเค เพราะฉะนั้นก็ถ้าติดตามดูก็ควรจะเชียร์นะว่าแรงขายจะฟื้นไหม ถ้าแรงขายฟื้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะกดราคาลงมา test support ล่างของ time frame สี่ ชั่วโมงเดิมที่ หนึ่งเจ็ดหกเจ็ดถึงหกห้า นั่นเองนะคะ โอเค แล้วถัดถัดมาของระดับ support สำคัญนะครับ ถ้าวันนี้แรงขายฟื้นนะครับ แล้วก็กลไกราคาเป็นไปตามมุมมอง time frame daily นะคะ ที่ยังไม่เห็น blue dot มาข้างล่างก็เชียร์ให้ลงไป test support นั่นเองนะคะ ถ้าเป็นแบบนั้นนะคะ ตบหลุดกรอบ สี่ ชั่วโมงนะคะ เลเวลถัดมาของ support สำคัญอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดห้าแปด นะคะ แล้วก็สุดระยะสวิงรายวันของ time frame ของวันนี้นะครับ ด้านล่างอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสี่ห้าจุดเก้าแปด นั่นเองนะคะ โอเค แล้วถัดลงมานู่นค่อยเป็นกรอบล่างของระดับ weekly ที่ หนึ่งเจ็ดสองเก้า นะ โอเค ถ้าดูที่มุมมองของ time frame สี่ชั่วโมงเองเนี่ย มันก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นั่นเองนะคะทุกคน แต่ว่าด้วยความที่ตอนนี้แรงซื้อมันหมดนะครับ แล้วก็แรงขายก็ยังไม่มาราคาก็เลยยังทรงตัวอยู่ข้างบนนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ตามสังเกตเหมือนที่เราอธิบายไปแล้วเมื่อกี้นะคะ ให้ดู time frame ย่อยหน่อย อยู่ในสถานะไหน ถ้า time frame เอ่อ เอช หนึ่ง นะ จุดวัดใจของเขาวันนี้อยู่ตรงนี้เลยนะทุกคน หนึ่งเจ็ดเจ็ดแปด ถึง หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้า นะคะ หรือบริเวณ แอล เอ็ม เอ สองร้อย ของ time frame นี้นะคะ ก็คือกดลงมาอีกรอบนึงเนี่ยจะมุดลงใต้รั้วได้หรือเปล่านั่นเองนะคะ ถ้าลงไม่ได้ก็มีโอกาสที่จะดีดขึ้นไป test resistance ใหม่ แล้วก็ปรับตัวสูงขึ้นได้อีกนิดนึง แล้วก็ไปลุ้นจุดนี้ว่าผ่านไหมนั่นเอง แต่ถ้าหลุดตรงนี้นะคะ หนึ่งเจ็ดเจ็ดแปด เนี่ยก็มีโอกาสลงมาทดสอบกรอบล่างของ สี่ ชั่วโมงนั่นเองนะคะ ก็คือจริงๆแล้วมันเป็นลักษณะ sideway นั่นเองนะคะ แต่ว่าเป็น sideway ที่แบบกรอบค่อนข้างกว้างของ time frame สี่ ชั่วโมง ไปดูย่อย สามสิบ สามสิบ ตอนนี้กำลัง test อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะคะ ก็เป็นลักษณะเดียวกันเลยกับมุมมอง เอช หนึ่ง เมื่อกี้ เอ่อ เอ็ม สิบห้า เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นจุดวัดใจนะครับ เราบอกไปแล้วนะ คือตรงตรงนี้เลย หนึ่งเจ็ดเจ็ดแปด ถึง หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้า นะคะ มีโอกาส test ซ้ำ แต่ว่าดูก่อนว่าผ่านไหมนั่นเองนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ช่วงเย็นมีข่าวในตารางนะคะสำหรับสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็คือตัวของการประกาศตัวเลข unemployment claim นะคะ ตัวนี้ก็ปกติเวลาออกก็มีผลต่อราคาทองคำกับราคาของดอลลาร์ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะ สำหรับวันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย